สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีป่นปลา
ป่นปลาข่อ เอาเริ่ม เอาแล้วดู
คนทำมาแล้ว กินแล้ว
ลงมาไว มาไว
ป้า แม่ แม่
ไปละ เอ้ย
เอา
หัว นี่ก็ได้ โม
ลืมจ่งซี้น ซี้นปลาไว้ก่อน
เอาน้ำต้มนะ ติดเอาไปเลย
กลับบ้านมา
เนี่ย มีซี้นปลาไว้ก่อนร้านเนี่ย
เอาคนก่อนนะ เอาคนมา
พ่อ หนูหนีได้
แม่ก็จะสิมาถางสามโรงเรียนแล้วบ่ ทางใกล้มาก
มาไว้
ฮะ
มาทางโรงเรียนนะ
ยังมีใครอยู่บ่นี่
ยังปากเจ้าโป้น่ะ อีกิยันนะบ่น่ะ ตาย ยังบ่เซาอยู่ ไปยันแฮงปานนั้นบ่ บ่ลอย มันจะไปยันปากพ่อใหญ่พรามจนโป หน้าขางยังลงตรง เออ มายันถืกใส่พอ
แล้ว
ตาย
มีแต่นอนกับนอน ตีนยันอย่างเงี้ย
เอาหลานพี่น้องภาวะรับ ยูกิเพื่อจะไปทำปากพ่อใหญ่จนโปหลกปกอยู่
จอกกูเลยไปทางไหนวะ
น่ะ ยามมื้อเช้าก็ยังเห็นโปอยู่ จะแม่นยูกิ
เป็นคนจอกเคยมาเด้อ จอกเหล็กตัวหนึ่งหันกับจอก
อิ่มแล้ว
ยัง
อ้าว ลูกมาเบิ่งยังซะนะ
มาเบิ่งรถตังก็
โอ้ย บ่เคยเห็นติ ปากจนโปย้อนบ่ จะแม่นยูกิเฮ็ด
เห็นมาหน่อย
ระวังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย มันแฮงได๋ แต่มันเหยียบท้องเฮาจนบาดเฮาสิสี
เลือกปั๊บ เลือกซักไป
ซักเฮาจี่เมื่อคืนนี่ติ มีเงินตำหมากโถ่พี่น้องเอ้ย
นี่ตำหมากเล่น
เออ ได้ละแจ่วหมากเล่นเอาลงมาไหมฮะ
นี่มาแล้วแม่ฮะ
เอาล่ะ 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 เอา แม่จะมาเล่น อันนี้เอามาลงมาแม่ เอาบอกว่า เอากัน โอ้ย
หมดบ่ เอาแต่ตัวแจ่วนะไป เอาหลังบ้านนี่ค่ะ
เดี๋ยวกินต้มอึ่งเด้เนาะ
อึ่งมันอยากมี
โอ้ย จะมาอุ้มลูกเอาก้นบ่ใส่ถุง
อีปี
กินลูกกิน อีตัวป่วน เฮ็ดพ่อใหญ่จนปากโป
หนึ่งหนึ่งบ่
ปากโปลงงอยู่ ด่างเป็น เอ้ย ทำแฮงปานนั้นบ่ สบายดีพี่น้อง เฮาเห็นแต่พ่อใหญ่พาว่าเฮาก็นึกว่าเล่นๆซะดอก เอาปากเป็นโพ
มันแหละ
อีหมานี่
สิใส่บ่เถื่อ มันฮ้องหาเงินอีกแล้วนี่
กินโลดลูก กินโลด
พี่น้องเอ้ย กินโลดหำ แม่ซุยสิคุมกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ มันขึ้นจากมอด มันก็มอด
แบตมันคือบ่
ซัมซุงก็ดิ ของเฮาเคยแปลงมันเทื่อหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง มันก็อยากเสียศูนย์แล้ว แต่เขาเจ้าแปลงให้ตั้ง 15 วันนะ อิ่มแล้วติ
จ้ะ จ้ะ ไปทางน้ำตกห้อง
โอ้ยแม่ มด
โตกะจูดนั่งเว้ากว่าเลย
ไปไหมครับ สิจับนะ แล่น
มด มด มด
ใจคือบ่ใส่เสื้อให้ลูก อย่าใส่บางหลาย บ่เอา มันบาง มื้อนี้มันลมมันน่ะนะ
โอ้ย มันสิลมยังพอ
บ่ได้ มื้อนี้เอาไปสุดเลยนะ อีตื่นช่วยขี้คร้าน อีตื่นช่วยเนี่ย อีตื่นช่วยเนี่ย โอ้ย มันเย็นดีนะนี่ ลูกแห่งบ่กินนมสองมื้อละ เจ้ามันก็กินละมื้อนี้ รับรองมันปุ๊กหนึ่ง <laughs> สั่งมาเด้ ย่างอีกเต็งเต็ง
มันอยากกินหยังกะตามมา
บ่ให้ถ่วง คนเก่ามาเกิดแล้วเอาใจยาก
ยามกลางคืนเขาบ่นอนเลย
คันถ่วงว่าอ้วนกะไข้พี่น้อง คันถ่วงว่ากินนมหลายกะบ่กิน
มันอยากมันเบิดเขากะว่าหวาน
เขาจังว่าบ่
มันคนเก่า
คันกูกินเพราะว่ากูกินหลายบ่ มันย่านเบิดบ่ กูสิบ่กินเพราะว่า แต่ว่าคนเก่าเอาใจยากพี่น้องเอ้ย
ยามกลางคืนก็ต้องไห้ซะก่อนยังหลับ ต้องใช้ลูกบังคับ
ฉะนั้นบ่ถ่วงบ่หยัง อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด อยากกินหยังก็กินค่ะ
โมงกว่า
กินอ่ะ
หน้าหลังก็ซ้ำเน่าใจถืกหยังนะ
จักแล้วข่อยยังถาม แล้วพ่อลงส่งให้ลูก ลูก
ไอ้อียุ้มน้องบ่
บ่อันนี้มันเป็นนุ่ม บางทีเป็นบ้าอยู่เนาะ
บ่ แกเราเป็นบ้า
น่ากินเนาะ อันนั้นน้องมันก็ให้แย่เดี๋ยวว่า
อื่นนี่ลงสำคัญ
เด้อ งานกำลังมันนี่
นี่นะ ยังพอบ่อยู่
เอาเป็นแม่แนมหนาหมู
เอาแจกเขาบ้านนาบ่อ เพิ่นก็ไปนะ
ไผว่าขาวๆนี่ว่า ไผว่า
นางมึงมาเอาปันบ่อนใหม่ไหม เจ้าหน่อยนี่นางมาเถอะ
เออ เออ ได้ สิไปจัดการเองค่ะ ใส่แบบนี้แหละให้ เดี๋ยวจะมาอันน่ะ อยากกินข้าวนะฮะ
อยากกินข้าว ข้อยอยากกินข้าว
กินข้าวบ่ลูก ฮะ
นั่งลง นั่งลง นั่งลงไว้ นั่งลง มาจะกินน้ำนอนมา
คือบ่ได้ขึ้นเนาะ คือบ่เห็น
บ่เห็นก็ห้องมึงบ่เป็นเลือดมันกะค้างอยู่นะฮะ กราบสบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ
แล้วแล้วก็เอาถอกถิ่มเด้อ
เอาออกไป
หัวยังอ่ะนะ โอ้ย หัวแห่แห่ มาหน่อยกอดใจเอ้ย
เอา อัดไว้แล้ว
กินข้าวกินน้ำแล้วจั่งสิเข้าเมือวัดพี่น้องเอ้ย เมือแจ้งรายส่งรายซื่อให้นายบ้านเขาเจ้าจดก่อน มาเฮ็ดหน้าที่เฮา
นะ กินเองก็เป็นเนาะ
เบิดแล้วจั่งกินเอง
น่า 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 น่า
เอาเลยนะ
โอ้โห ไอ้ ถอย หาของเขานะ มันอยากเข้านะ เออ อย่างนั้น
มา มา มา
มอมได้เบิดบ่แห้งเลย
อันนี้
เอาเขาเลย ต่อให้อีกเลย เอาไว้ลูก เอาเขานะ
มาไงบ่
อันนี้เบิ่งกล้องไปคือจะมันดับอยู่ นั่งเผากล้องเนี่ย
เย็นผักอะไรลูก
มันจะดับอยู่ ดับแล้ว
ยัง
โอ้ย เร็วกินมือ
ไผคือขาวแท้บ่ จนค่ำบ่ ตอนค่ำเอ้ย ตอนค่ำไปหาพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็ให้ปืนแต่โต๊ะ
เขาบ่ไงพวกเขาเองนี่
พ่อใหญ่ก็จะกอดได้ เนี่ย บึ๊
เป็นน้ำเข้มแห้งเนาะ ถ้าไปใส่เป็นนัวบ่
เข้มเป็นสม
เอ๊ะ ก็เป็นนัว มันก็ชื่นใส่เป็นนัว
คือบ่ใส่เป็นนัวมันซื่อ
เป็นนัวไม่รู้ทำ เอาบ่วงมาลูก
นี่นะ เป็นนัว
บูดบ่ บ่ได้บูดแต่ว่าผัก
ยังเต้นครับ
บ่วงหำ ไผเอาบ่วงให้กะลุ่น คำเขาไปกะลุ่นเนาะ
บ่
เอาเนาะจ้ะ เอา
เบิดแล้ว
พวกทางกอกเตะเตะต่อ
ต้องมาทางๆ นะบ่
แม่กินแต่ตอนหมากเล่น
เขาเตะต่อ
ลืมใส่แป้งนัว
ของแม่ มันซื่อ
ๆ มากินใหม่เด้อ
กินอิ่มแล้ว
เอาแว่ออกละ 8 โมงแล้วนะ
ลืมใส่แป้งนัวจ้ะ พี่น้องเอ๋ย
แม่จะบ้านเงินน่ะ
สุกไปคั่ว
แม่
แม่เอาเข้าบ้านก่อน
แม่ ไปไหนบ่
แม่ เงินน่ะฮะจักพัน
พอเอาให้ 2,000
ไอ้แม่นะ
ชามัน
เออ นี่นะ อร่อยนะ
เฮาก็เอา
มันดับแล้ว
ยัง เฮาก็เอานำแม่ชุย
เอานำไผก็ได้นะ เอาไปซื้อก็ได้ มันซื้อไปในท้องเลย ท้องเสือ
เฮ้ย มาพี่น้องเอ้ย
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ฮะ ลา
สบายดี